ประกาศิตจอมมารตอนที่ห้าสิบเก้า หลานสี่เฉินพูดต่อทุกครั้งที่ข้ากับหวังจีไปพบท่านแม่ ท่านแม่ไม่เคยบ่นว่าตัวเองทุกข์ทนเพียงใดที่ต้องถูกกักขังอยู่ที่นี่โดยไม่อาจขยับกายไปไหนและไม่เคยถามเรื่องการเรียนของพวกเรา ท่านแม่ชอบแหย่หวังจีเป็นพิเศษแต่หวังจีผู้นี้ยิ่งแกล้งยิ่งไม่ยอมพูดและยิ่งทำหน้าง้ำเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่เด็กทว่าเขาเล่าไปยิ้มไป แม้หวังจีจะไม่เคยพูดแต่ข้ารู้ทุกเดือนน้องชายข้าเฝ้ารอวันที่จะได้พบท่านแม่เขาเป็นเช่นนี้ข้าก็เป็นเช่นกัน เว่ยอูเชียนคิดภาพหลานหวังจีในวัยเยาว์ถูกมารดาโอบกอดไว้ในอ้อมอกใบหน้าดวงน้อยขาวดุจหิมะเป็นสีชมพูระเรื่อเขาเองจึงพลอยยิ้มตามไปด้วยแต่รอยยิ้มยังไม่ทันจางหายหลานสี่เฉินก็พูดต่อแต่อยู่มาวันหนึ่งจู่ๆท่านอาก็บอกพวกข้าว่าไม่ต้องไปที่นั่นอีกท่านแม่ไม่ไม่อยู่แล้วเว่ยเชียนถามเสียงเบาหลานจ้านตอนนั้นกี่ขวบหรือหลานสี่เฉินตอบว่าหกขวบเขาเล่าต่อยามนั้นเขาเด็กเกินไปยังไม่เข้าใจสิ่งใดเรียกว่าไม่อยู่แล้วไม่ว่าคนอื่นจะปลอบเช่นไรหรือท่านอาจะตำหนิอย่างไรเขายังคงมาที่นี่ทุกเดือนนั่งรอคนมาเปิดประตูให้อยู่ตรงระเบียงจนภายหลังเขาโตขึ้นมาหน่อยจึงเข้าใจแล้วว่าท่านแม่ไม่กลับมาไม่มีคนเปิดประตูให้อีกต่อไปแล้วถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงมาหลานซีเฉินยืนขึ้นในตาสีเข้มสบตาเว่ยอูเชียนหวังจีดื้อดึงมาตั้งแต่เด็กเสียงใบไม้ดังสวบสาบเสียงช่อดอกหลงตันหน้าเรือนไหวเอ็นตามลมสายตาเว่ยอูเชียนทอดมองระเบียงไม้หลังเรือนเล็กอย่างอาลัยอาวรณ์ ราวกับเห็นเด็กน้อยผูกสายคาดผ้าหน้าผากคนหนึ่งนั่งตัวตรงสง่างามอยู่หน้าเรือนเฝ้ารอให้ประตูบานนั้นเปิดออกอย่างเงียบๆ เขาเอ่ยว่าหลานฮูหยินจะต้องเป็นสตรีที่อ่อนโยนมากเป็นแน่หลานสี่เฉินกล่าวท่านแม่ในความทรงจำของข้าเป็นอย่างนั้นจริงๆข้าไม่รู้เพราะเหตุใดตอนนั้นนางถึงทำเช่นนั้นและในความเป็นจริงแล้วข้าก็เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะกล่าวอย่างตรงไปตรงมามิได้อยากรู้ เงียบไปครู่หนึ่งหลานสี่เฉินก็หลุบตาและหยิบขลุ่ยเซียวน้ำแข็งค้าง น้ำแข็งร้าวออกมาลมราตรีพลันนำมาซึ่งเสียงขลุ่ยเซียวครวญดังแว่วเสียงขลุ่ยทุ้มต่ำฟังแล้วราวกับเสียงทอดถอนใจ ในอดีตเว่ยอูเชียนเคยได้ยินหลานสี่เฉินเป่าขลุ่ยเซียวน้ำแข็งร้าวเสียงขลุ่ยเป็นเฉกเช่นตัวเจ๋ออูจินที่อบอุ่นอ่อนโยนดุจลมวสันต์สายฝนพรำ ลมและฝนได้เอื้อต่อการเจริญงอกงามของพืชพันธุ์อุปมาหมายถึงการศึกษาที่ดี ทว่าเวลานี้แม้เสียงขลุ่ยยังคงเลิศล้ำเช่นเคยแต่กลับชวนคนฟังรู้สึกหดหู่ใจยิ่งนักลมราตรีโชยพัดเส้นผมสีดำและสายคาดหน้าผากของหลานสี่เฉินจึงอยู่ในสภาพยุ่งเหยิงเล็กน้อยทว่าประมุขสกุลหลานแห่งกูซูผู้ให้ความสำคัญเรื่องท่วงท่ารูปลักษณ์เป็นอย่างยิ่งมาแต่ไหนแต่ไรกลับไม่ได้ใส่ใจจบจนจบเพลงหนึ่งเขาจึงละขลุ่ยเซียวน้ำค้างแข็ง ร้าวลงและเอ่ยแดนเร้นเมฆาห้ามบรรเลงดนตรีในยามวิกาลเรื่องนี้วันนี้ข้าทำเรื่องหน้าขายหน้าไปหลายอย่างให้คุณชายเว่ยรู้สึกขบขันแล้วเว่ยเชี่ยนเอ่ยว่าไม่เห็นจะเป็นไรเจ๋ออู่จินคงลืมไปแล้วว่าคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าท่านคนนี้ก็คือผู้ละเมิดข้อห้ามมากที่สุดคนหนึ่ง หลานสีเฉินคลี่ยิ้มชาติกำเนิดของข้ากับหวังจีสกุลหลานแห่งกูซูไม่เคยแพร่งพรายให้คนนอกรู้ข้าไม่ควรเล่าให้เจ้าฟังคืนนี้อยู่ดีๆข้าก็อยากระบายกับใครสักคนเพียงเพราะอารมณ์ชั่วแล่นเว่ยอุเชียนออกตัวข้าเว่ยอุเชียนไม่ใช่คนปากมากเจ๋ออูจินโปรดวางใจ หลานสีเฉินเอ่ยว่าแต่คิดไปคิดมาหวังจีคงไม่ปิดบังอะไรเจ้าเว่ยอุเชียนกล่าวว่าเขาไม่ยินดีเล่าข้าก็ไม่เคยถาม หลานเฉินว่าแต่จากนิสัยของหวังจีแล้วเจ้าไม่ถามแล้วเขาจะพูดได้อย่างไรมีบางเรื่องที่ถึงเจ้าถามเขาก็คงไม่พูด เว่ยเซียนกำลังจะตอบกลับได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังเมื่อหันกลับไปมองจึงเห็นหลานหวังจีเดินอาบแสงจันทร์เข้ามามือขวาหิ้วไหสุรากลมเกลี้ยงสองใบที่มีผนึกปากไหเป็นสีแดงสดเว่ยเซียนถึงกับตาวาวหานกวงจินเจ้านี่ช่างเอาใจใส่ยิ่งนัก หลานหวังจีเดินเข้ามาใกล้มอบสุราจักรพรรดิแย้มสวนให้เขาเว่ยเฉินกอดไหสุราเดินเข้าประตูไปโดยมีหลานหวังจีมองตามหลังพลางโคงศีรษะทว่าแววตากลับอ่อนโยนเป็นอย่างยิ่งหลานสี่เฉินมองน้องชายแวบหนึ่งและถามว่าเจ้าเอามาจากในห้องเจ้าหรือหลานหวังจีพงกศีรษะหลานสี่เฉินกล่าวว่า เจ้าทางที่อย่าแตะต้องสุราระวังด้วยอย่าให้เป็นอย่างคราวนั้นอีกสายตาของเขาทอดมองยัง ชุดส่วนใกล้กระดูก ไหปลาร้าของหลานวังจีเจ้าตัวก้มหน้ามองตำแหน่งหัวใจของตัวเองก่อนจะตอบจะไม่เป็นเช่นนั้นอีก หลานสีเฉินฝืนยิ้มและทอดถอนใจอีกคราหลังหลานสีเฉินเดินจากไปแล้วหลานวังจีจึงเดินเข้าเรือนและปิดประตูเบาๆเว่ยเชียนกำลังแกะผนึกไหสุราพลางกบคิดเรื่องราวของหลานอันบรรพบุรุษก่อตั้งสกุลหลานแห่งกูซูกับชิงเหิงจริงเขาคิดในใจสกุลหลานแห่งกูซูช่างเป็นตระกูลที่ ลึกล้ำเสียจริงแม้จะพูดว่าบรรพบุรุษเป็นบรรพชิตแนวทางของตระกูลก็โบราณข้ามเกิดแต่กลับให้ความสำคัญเรื่องรักใคร่เสียจริงเมื่อคิดเช่นนี้เขาอดไม่ได้จ้องมองอนุชนสกุลหลานแห่งกูซูที่อยู่ในห้องนี้อีกคน หลานหวังจีกำลังก้มหน้าอ่านหนังสือมุมโต๊ะมีโคมไฟกระดาษดวงหนึ่งแสงไฟอ่อนๆส่องสะท้อนใบหน้าเขาให้ยิ่งงดงามดุจหยกเนื้อดี สีหน้าเย็นชากับในตาสีอ่อนถูกฉาบด้วยสีทองอบอุ่นจนดูหล่อเหลาราวกับไม่ใช่คนจริงๆไปชั่วขณะเว่ยอุเชียนถึงกับจิตใจเหม่อลอยดวงตาเคลิบเคลิ้มอดไม่ได้จะโน้มกายเข้าไปใกล้ หลานวังจีเหลือบตาขึ้นถามว่ามีเรื่องใดหรือเว่ยเชียนพลันได้สติจึงตอบว่าเปล่าแค่เห็นที่คั่นหนังสือของเจ้าสวยดีที่คั่นหนังสือของหลานวังจีเป็นดอกไม้แห้งสีอ่อนเก็บรักษาไว้อย่างดีสีสันจึงยังสดใส กลีบดอกเห็นเส้นใยชัดเจนเสมือนมีชีวิตคั่นอยู่ระหว่างหน้ากระดาษและแผ่กลิ่นหอมอ่อนๆเว่ยอูเชียนหยิบที่คั่นหนังสือขึ้นมาถามดอกเสาเหยาหรือ ดอกไม้ชนิดหนึ่งรูปร่างคล้ายดอกโบตันรากใช้ทำยาสมุนไพรสมัยโบราณมักมอบดอกไม้ชนิดนี้แก่ผู้ที่ลาจากไปไกล หลานวังจีตอบว่าอืมเว่ยอูเชียนพลิกเล่มสองสามทีก่อนจะคั่นที่คั่นหนังสือให้เขาแล้วเปรยพี่ชายเจ้าสะเทือนใจมากทีเดียวหลานวังจีบรรจงนำดอกเสาเหย่แห้งเสียบไว้ในหนังสือแล้ว เสาเหย่เสาเหยาและปิดหน้ากระดาษหาหลักฐานเขาไม่มีทางอ่อนข้อเว่ยเชียนเอ๋ยนั่นก็ใช่ถึงอย่างไรเขาก็เป็นพี่ชายเจ้าต่อให้หลานสี่เฉินกับจินกวงเหยามีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นเขาก็เป็นคนสกุลหลานแห่งกูซูย่อมมีหลักการเป็นของตัวเอง เว่ยอูเชียนเปิดผนึกไหสุราใบหนึ่งและคิดในใจตอนหลานจ้านเมาสุราคราวก่อนได้ตอบคำถามข้าอย่างซื่อตรงว่าเขาไม่เคยแอบดื่มสุราจักรพรรดิแย้มสวนในห้องเช่นนั้นเขาซ่อนสุราจักรพรรดิแย้มสวนไว้ทำไมคงไม่ใช่เก็บไว้ให้ข้าดื่มโดยเฉพาะหรอกกระมังคิดเช่นนี้ออกจะไร้ยางอายไปสักหน่อยแล้วจะว่าไปก็ควรกล่าวขออภัยเรื่องสายคาดหน้าผากของเขาหรือเปล่านะถึงอย่างไรข้าเคยเล่นตั้งหลายครั้งนี่ถ้าเขาอายแล้วพานโกรธและข้าออกไปเล่าจะทำอย่างไรแต่ว่าข้าทำตัวเหลวไหลมานานขนาดนี้เขายังไม่โมโหเห็นได้ชัดว่าความอดกลั้นสูงขึ้นมากต่อให้แกล้งอีกก็คงไม่โกรธไม่ใช่สิข้าไม่ควรถามเขาแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าสายคาดหน้าผากมีนัยแฝงว่าอะไรดีกว่าหนหน้าข้าถึงจะยังคงจงใจดึงเล่นได้หากข้าโมโหข้าหากเขาโมโหข้าก็ให้ทำไขสือบอกว่าข้าไม่รู้ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดขณะเว่ยเชียนนึกกระหยิ่มในใจหลานว่าจะเอ่ยคำถามว่าทำไมหรือเขาหันกลับมาพูดด้วยสีหน้าจริงจังไม่ทำไมหรอกข้าแค่ดีใจ ว่าแล้วก็เปิดไหสุราอย่างใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและแหงนหน้ายกดื่มอึกหนึ่งทันใดนั้นก็พ่นพรวดออกมาหลานหวังจีม้วนหนังสือลงทันทีทำไมหรือ เว่ยเชียนโบกมือปัดเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร จำได้แล้วเพราะว่า เว่ยอิงแอบเข้าไป ดื่มหมดไหและกรอกน้ำชาลงไปแทน นานละ ตอนที่มาเรียนครั้งแรกจำได้ไหม สิบหกปีก่อน <laughs> ตอนนี้โดนตัวเองแล้วปากเขาตอบว่าไม่มีอะไรแต่มือกลับวางสุราไหนั้นกลับไปและหยิบอีกไหขึ้นมาด้วยสีหน้าแบบคนดวงซวยหลังจากขโมยดื่มสุราหมดไหคราวก่อนเขาตรงใจเติมน้ำเปล่า <laughs> เข้าไปแทนด้วยคิดจะทำให้หลานวังจีตกใจไม่เจอน้ำเปล่าเข้าใครเลยจะรู้ว่าตัวเองจะดวงซวยถึงเพียงนี้หลานวังจีนำสุรามาสองไหกลับเป็นน้ำเปล่าไปหนึ่งไหแล้วเว่ยเชียนกระดื่มเจอน้ำเปล่าไหน้ำเสียเอง นับตั้งแต่กลับมาชาตินี้ทุกครั้งเราคิดจะแกล้งหลานหวังจีมักลงเอยด้วยการทำก้อนหินหล่นทับเท้าตัวเองอยู่ร่ำไปคิดร้อยตลบก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรกันแน่ เว่ยอูเชียนไม่รู้หลับไปตั้งแต่ตอนไหนเขาสลึมสลือจนถึงตอนรุ่งสางจู่ๆก็ตื่นขึ้นมาสะดุ้งทีหนึ่งและตะเกียกตะกายลุกขึ้นมองเห็นหลานหวังจียังไม่ได้ถอดเสื้อ สะพายพิณกับกระบี่ไว้ข้างหลังฝ่ายนั้นเลื่อนมือที่วางอยู่บนบ่าเขากลับไปมองวัตถุหนึ่งกลางฝ่ามืออย่างจดจ่อก่อนจะเอ่ยขึ้นว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญ เว่ยอูเชียนหลีตามมองแวบหนึ่งวัตถุสิ่งนั้นคือป้ายหยกผ่านทางของสกุลหลานแห่งกูซูเขาจำป้ายหยกชิ้นสูงชิ้นนั้นของหลานวังจีได้หากมีคนนอกล่วงล้ำม่านอาคมแดนเร้นเมฆามันจะส่งสัญญาณเตือนแต่นานนับสิบกว่าปีแล้วที่ไม่มีผู้ใดกล้าบุกรุกแดนเร้นเมฆา เว่ยเชียนกระโดดลงจากเตียงพบว่าเสื้อนอกตัวเองถูกถอดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เขาจึงสวมเสื้อพลางถามว่าใครเหรอหลานหวังจีส่ายหน้าเพิ่งส่งสัญญาณเว่ยเชียนตามตนไปทั้งสองตรงไปยังเรือนพักซึ่งมีไผ่เขียวขึ้นแน่นครึ้มแสงตะเกียงลอดผ่านหน้าต่างกระดาษเว่ยเชียนชำเลืองมองป้ายหน้าลานและเอ่ยเรือนเย็นเยือกเหรอจริงดังคาด หลานซีเฉินนั่งตัวตรงงามสง่าอยู่ในห้องครั้นเห็นพวกเขาทั้งสองเข้ามากลับไม่ได้ประหลาดใจเพียงสบตาหลานหวังจีคราหนึ่งต่างฝ่ายต่างเข้าใจความในหลานหวังจีจึงพาเว่ยอุเชียนไปนั่งหลังฉากกั้นผ่านไปสักพักม่านภายในเรือนเย็นเยือกก็ถูกคนเปิดออกเสียงฝีเท้าแผ่วเบาเยื่องย่างเข้ามาในห้องคล้ายนั่งลงฝั่งตรงข้ามกับหลานสี่เฉินครู่หนึ่งเสียงหินหยกกระทบกันคล้ายมีคนวางสิ่งบนโต๊ะ วางบางสิ่งบนโต๊ะและเลื่อนไปอีกด้านผู้เอ่ยปากคือหลานสี่เฉินนี่หมายความเช่นไรคนผู้นั้นเอ่ยข้าคืนให้พี่รองจินกวงเยานั่นเองหลานชีเฉินกล่าวข้าของสิ่งนี้ข้ามอบให้เจ้าแล้ว จินกวงเหยาบอกว่าป้ายหยกผ่านทางชิ้นนี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่เคยเสื่อมฤทธิ์บัดนี้เมื่อมันเสื่อมฤทธิ์แล้วก็ควรคืนให้เจ้าของเว่ยอูเชียนเข้าใจแล้วเนื่องจากเจ๋ออูจินกับเหลียงฟางจุนสนิทสนมกันมากหลานสี่เฉินจึงมอบป้ายหยกผ่านทางของแดนเร้นเมคาให้จินกวงเหยาชิ้นหนึ่งอนุญาตให้เขาเข้าออกที่นี่ได้ตามสบายแต่คาดว่าช่วงไม่กี่วันมานี้หลานซีเฉินแก้คาถาม่านอาคมห้ามเขาออกแดนเร้นเมคาใหม่หรือไม่ก็ริบคืนสิทธิ์เข้าออกในป้ายหยกแผ่นนั้นของจินกวงเหยาไม่คู่ตอนจินกวงเหยามาเยือนเขาจึงถูกปฏิเสธไม่ให้ผ่านประตูด้วยเหตุนี้เขาจึงฝ่ายออกปากคืนป้ายหยกผ่านทางหลานซีเฉินเองก็ไม่รู้ตัวตัวต้องทำตัวเสแสร้งใส่หน้ากากอย่างไรเช่นเดียวกับหลานหว่างจี เมื่อจินกงเหยาใช้กลยุทธ์ถอยมาตั้งหลักเพื่อเดินหน้าต่อหลานซีเฉินแต่นิ่งงันไม่กล่าวสิ่งใดผ่านไปครู่จึงเอ่ยมาครั้งนี้มีกิจอันใดหรือจินกวงเหยาตอบตอนนี้ยังไร้ข่าวข่าวของหานกวงจินกับปรมาจารย์อีหลิงข้ามิได้สั่งให้คนมาค้นแดนเร้นเมฆาหลายตระกูลจึงพากันสงสัยและคัดค้านอย่างหนัก หากพี่รองสะดวกไม่ได้โปรดเปิดประตูสักชั่วยามถึงตอนนั้นข้าจะพาคนมารับหน้าเองทีแรกเว่ยอูเชียนยังคิดว่าจินกงเย้ามาคราวนี้เพื่อขอตรวจค้นที่ไหนได้จินกงเย้ากลับกล่าวเช่นนี้ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจค้นหาเบาะแสของปรมาจารย์อี้หลิงเลยเขาจึงอดรู้สึกแปลกใจมีได้อีกด้านของฉากกั้นจินกงเย้าเอ่ยขึ้นพี่รองท่านเป็นอันใดหรือหลานสี่เฉินตอบว่ามิได้เป็นอันใดจินกงเย้ากล่าวหากท่านเป็นห่วงหวังจีไม่จะเป็นหรอกหานกวงจินเป็นคนสัตย์ซื่อเที่ยงธรรมหลายปีมานี้ล้วนแต่เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนทั้งร้อยตระกูล เขาทำเช่นนี้ต้องเพราะถูกล่อลวงแน่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขายังไม่ได้ทำเรื่องที่ไม่อาจหวนคืนเมื่อถึงเวลาแค่อธิบายให้กระจ่างก็พอข้าจะไม่ให้ผู้อื่นมีโอกาสได้ติฉินนินทาเป็นอันขาดหลานสี่เฉินถามถึงเวลาเมื่อใด จินกงเหยาตอบว่าหลังกวาดล้างเนินป่าช้าเสร็จสิ้นเว่ยเชี่ยนอึ้งไปเล็กน้อยส่วนหลานสี่เฉินถามว่าเนินป่าช้าหรือจินกงเหยากล่าวนับตั้งแต่เกิดเหตุปะทะกันที่หอเกล็ดทองคราวนั้นโม่หลิงหลานหลิงอินเหมิงและยังมีที่อื่นอีกหลายแห่งต่างเกิดเหตุอาเพศมากมายหลายหนทั้งสุสานถูกทำลายศพหายไปอย่างไร้ร่องรอยมีสัญญาณแสดงให้เห็นว่าศพจำนวนมากกำลังมุ่งหน้าไปทางอีหลิงเกรงว่าจะไปเนินป่าช้าแล้วหลานสี่เฉินถามอีกทำเพื่อการใดกันแน่ จินกงเยาตอบข้าเองก็มิทราบแต่คาดว่าน่าจะเป็นเพราะเว่ยเชี่ยนปล่อยอาคมชั่วร้ายบางอย่างหรือไม่ก็ใช้ตราพยัคฆ์ทมิฬหลานสี่เฉินซักตอนนั้นที่หอเกล็ดทองเขาถูกจินหนิงแทงหนึ่งแผลยังสามารถกระทำเรื่องพวกนี้ได้หรือจินกงเยาบอก พี่รองมิครั้งเว่ยอุเชียนทรยศสกุลเจียงแห่งอินเมืองได้เปิดศึกกับประมุขเจียงเขาว่าเจ็บหนักเพียงใดก็ยังสามารถเรียกลมเรียกฝนบัญชาการฝูงศพได้อย่างใจนึกสำหรับปรมาจารย์อีหลิงแล้วจะมีเรื่องใดยากเย็นกันเล่าเว่ยอุเชียนลูบปลายคางพร้อมคิดในใจประเมินค่าสูงส่งเกินไป จินกงยาวพูดต่อ ดังนั้นข้าจึงเกรงว่าเหตุล้อมปราบเนินป่าช้าครั้งที่สองอาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าข้าได้แจ้งบางตระกูลให้ไปร่วมหารือเรื่องนี้กันที่หอเกล็ดทองแล้วพี่รองท่านจะมาหรือไม่ผ่านไปสักพักหลานซีเฉินจึงพูดขึ้นได้เจ้าไปรอที่ห้องสง่างามสักครู่เดี๋ยวข้าไปพร้อมกันกับเจ้า หลังจากจินคงยาวออกแล้วหลานซีเฉินจึงอ้อมมาหลังฉากกั้นสบตากับหลานหวังจีคู่หนึ่งและกล่าวข้าไปหอเกล็ดทองพระเจ้าเป็นเนินป่าช้าแยกกันเคลื่อนไหวหลานหวังจีผงกศีรษะช้าๆก็รับหลานสี่เฉินลั่นวาจาหากเขาไม่จิตคิดเป็นอื่นจริงข้าจะไม่ยอมอ่อนข้อให้เป็นอาขาดหลานหวังจีกล่าวว่าข้าทราบแล้ว ทั้งสองลงจากแดนเร้นเมคาด้วยทางสายเล็กระหว่างทางพงหญ้าเส้นเล็กข้างถนนศิลาขาวข้าไหวตัวขยับไหวดังสวบสาวและพันแหวกออกโดยมีหัวกลมเล็กดุจก้อนหิมะกับหูยาวๆคู่หนึ่งมุดออกมา จมูกสีชมพูของเจ้ากระต่ายตัวนี้ขยับดุกดิกครั้นเห็นหลานหวังจีหูลูกกระพันชี้เหล่แล้วมันจึงดีดตัวกระโจนเข้ามาหาเขาพอพวกเขามาถึงสนามหญ้าเขียวขจีผืนนั้นก็เห็นเสี่ยวพิงกัวนอนอยู่ข้างต้นไม้ต้นหนึ่งโดยมีกระต่ายขาวตัวกลมดิกหลายสิบตัวรายล้อมส่วนใหญ่ปิดตานอนหลับสนิทมีเพียงไม่กี่ตัวที่ยังกระโดดกระเด้งไปมาเว่ยเชียนเดินมาข้างต้นไม้และกางหัวเจ้าลาเสี่ยวพิงกัวเสี่ยวพิงกัวสะดุ้งมันตื่นขึ้นมาพ่นลมออกทางจมูกด้วยความตกใจครั้นเห็นเว่ยเชียนก็แหกปากร้องโวยวายกระต่ายกองโตพวกนั้นเลยพลอยตกใจตื่นตามไปด้วยพวกมันพากันสะบัดหูคู่ยาวกระโดดเข้าหาหลานหวังจีก้อนแล้วก้อนเล่ามารวมตัวกันอยู่ตรงรองเท้าหุ้มแก้งสีขาวราวกับหิมะวิ่งวนไปมาเพราะว่าตื่นเต้นดีใจอะไรกันแน่ เว่ยเชียนจูงสายบังเหียนเสียวพิงกัวทั้งสุดรั้งข่มขู่ให้มันลุกเดินบรรดากระต่ายยืนด้วยสองขาหลังอยู่บนพื้นพวกมันต่างเกาะขาหลานหวังจีคล้ายอยากปีนขึ้นมาส่วนหลานหวังจีกับยืนนิ่งดุดคุณเขาหลังจากพวกเขาทั้งสอง เริ่มย่างก้าวกระต่ายขาวพวกนั้นก็ตามรองเท้าหุ้มแข้งสีขาวมาอย่างทุลักทุเลเมื่อเว่ยเชียนจะไล่อย่างไรพวกมันก็ไม่หนีไปหลานวังจีก้มลงอุ้มกระต่ายตัวหนึ่งขึ้นมากอดในอ้อมแขนสีหน้ายังคงเรียบเฉยเย็นชาแต่มือกลับเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยนนิ้วยาวเรียวก้าวใต้ใต้คางกระต่ายตัวนั้นเจ้ากระต่ายน้อยสะบัดหูยาวๆของมันซุกหัวคลอเคียไปมาดวงตาดุจทับทิมรีปรือเป็นเส้นตรงราวกับรังเคลิบเคลิ้มเสียเต็มประดาแต่พอเว่ยเชียนเข้าไปเกาบ้างเจ้าใดกลับเบี่ยงหัวหลบ เว่ยเชียนบ่นรังเกียจข้าขนาดนี้เชียวหรือละแต่เจ้าคนเดียวภักดีต่อเจ้าของจริงนะหลานวังจีมองเขาที่หนึ่งและส่งกระต่ายเข้าสู่อ้อมแขนอีกฝ่ายเว่ยเชียนยิ้มร่ารับมาแต่เจ้ากระต่ายตัวนั้นกลับดิ้นดุกดิกอยู่ในอ้อมแขนเขาพยายามขัดขืนสุดกำลังเว่ยเชียนจึงดึงหูมันพลางถามไม่ชอบข้าหรือชังข้าอย่างนั้นสิเจ้าหนีสิหนีให้ตายก็ไม่หรอกเจ้าช่องชอบข้าเสียดีๆเว่ยเชียนดึงหูกระต่ายเล่นได้สักพักจนพวกเขาจนจะถึงประตูใหญ่ของแดนเร้นเมคาจึงยอมวางกระต่ายขาลูกเขาขยำขยี้จนขนยุ่งจนกระต่ายพวกนี้ไม่อาจตามต่อ จึงทำหูลู่ด้วยความเสียใจวนนั่งอยู่กับที่และมองส่งเจ้าของจากไป เอาลาไปด้วยไหมเนี่ยเว่ยอูเชียนหันกลับมามองและเอ่ยว่าพวกมันไม่อยากให้เจ้าไปหานกงจริงคิดถึงว่าเจ้าจะเป็นที่ชื่นชอบของเจ้าพวกตัวเล็กพวกนี้ขนาดนี้ตอนเจ้าเลี้ยงคงอ่อนโยนเอาใจใส่พวกมันมากเลยสินะเป็นข้าคงทำไม่ได้หรอกหลานวังจีถามทำไม่ได้หรือเว่ยอูเชียนพูดอย่างภูมิใจแน่ละทั้งพวกที่บินอยู่บนฟ้าเดินอยู่บนพื้นว่ายอยู่ในน้ำยามเจอข้าล้วนแต่หันหลังหนีเตลิดเปิดเปิงกันหมดหลานหวังจีส่ายหน้าความหมายชัดเจนมากว่าต้องเป็นเพราะเว่ยอูเชียนเล่นแผลงๆก่อนแน่พวกมันถึงไม่ชอบหน้า ทั้งสองลงจากเขาลัดเลาะไปตามถนนทรายเล็กๆลับตาคนจนออกจากแดนเร้นเมกาก็เดินออกมาไกลขึ้นเรื่อยๆกระทั่งพ้นเขตที่บรรดาศิษย์สกุลหลานแห่งกูโซ มาทำกิจกรรมกันเป็นประจำจู่ๆเว่ยเช่นกร้องขึ้นโอ้ยข้าเจ็บท้องหลานวันจีหยุดเดินทันทีหยุดพักทายาไหม เว่ยเชียนปฏิเสธไม่ต้องรอให้ข้าขึ้นนั่งก็พอหลานหวังจีบอกเจ้านั่งเว่ยเชียนทำหน้าเบ้แต่ขึ้นครั้งลามันต้องออกท่าเยอะข้ากลัวจะกระเทือนถึงแผนน่ะสิปากแผลเขาสมานกันแล้วคำพูดประโยคนี้จึงบอกบอกบ่งบอกว่าเขากำลังทำตัวหน้าไม่อายชัดๆหลานหวังจีหยุดและหันมามองทันใดนั้นก็เอื้อมมือมาโอบเอวเขาโดยมิโดยเลี่ยงมิให้ถูกบริเวณที่รับบาดเจ็บตามด้วยอุ้มเว่ยอู่เชียนขึ้นอย่างแผ่วเบามาวางบนหลังเสี่ยวผิงกัว พวกเขาสองคนคนหนึ่งขี่ลาคนหนึ่งเดินข้างทางเว่ยอู่เชียนนั่งอยู่บนหลังเสี่ยวผิงกัวยิ้มจนตาหยีหลานหวังจีจึงถามว่าทำไมหรือเว่ยเชียนตอบว่าก็ไม่ทำไมอะราวกับหากได้ทำเรื่องไม่ดีสักนิดเขาก็รู้สึกกระยิมใจเล็กๆแล้วแม้เขาหลงลืมเรื่องราวในวัยเยาว์มากมายหลายเรื่องแต่มีภาพเหตุการณ์หนึ่งที่ทุกวันนี้ยังคงตราตรึงในใจเขาแม้เพียงเลือนราง บนถนนสายเล็กลาหนึ่งคนคนสามคนบุรุษชุดดำยกร่างสตรีชุดขาวขึ้นอย่างแผ่วเบามาวางบนหลังลาจากนั้นชูร่างเด็กน้อยขึ้นสูงและวางบนบ่าตัวเองเขาคือเด็กน้อยสูงอย่างไม่เท่าขาคนมานั่งอยู่บนไหล่บุรุษชุดดำผู้นั้นจึงกลายเป็นสูงเยี่ยมหน้าเกรงขามไม่ชั่วพริบตาเด็กน้อยประเดี๋ยวถึงผมของบุรุษผู้นั้นประเดี๋ยวถูกถูหน้าเขาฟ้าแกว่งไกวไม่หยุดปากก็โห่ร้องตะโกนไปเรื่อย สตรีชุดขาวนั่งโยกคลอนอยู่บนหลังลาคล้ายกำลังยิ้มขณะมองดูพวกเขาบุรุษผู้นั้นนิ่งเงียบตั้งแต่ต้นจนจบเขามิใคร่พูดเพียงประคองลูกน้อยให้นั่งให้สูงขึ้นและมั่นคงขึ้นโดยใช้มืออีกข้างจูงสายบังเหียนลาทั้งสามคนเดินเบียดกันบนถนนสายเล็กมุ่งนั่งไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้าด้วยกันนี่ก็คือความทรงจำหลงเหลือเพียงน้อยนิดของเขานั่นคือพ่อแม่ของเว่ยอู่เชียนเว่ยเชียนออกปากหลานจ้านเจ้าจูงบังเหียนหน่อยสิ หลานหวังจีถามว่าเพราะเหตุใดเซียวพิงกัวเฉลียวฉลาดใช่ว่าเดินตามหลังคนไม่เป็นเว่ยเชียนจึงพูดไว้ไว้หน้าข้าหน่อยสิให้จูงก็จูงเถอะนะ แม้ยังคงไม่เข้าใจเพราะเหตุใดรอยยิ้มของเว่ยเชียนถึงได้เจิดจ้าขนาดนี้หลานหวังจีก็ยังอุตส่าห์ถือสายบังเหียนเซียวพิงกัวไว้ในมือจูงมันตามที่อีกฝ่ายเรียกร้องเว่ยเชียนรำพึงรำพันกับตัวเองขาดแค่เจ้าตัวน้อยหลานหวังจีถามอันใดหรือเว่ยเชียนแอบยิ้มไม่มีอะไรหลานจ้านเจ้าช่างนี้เป็นคนดีจริงๆจะมีได้ยังไงเนาะ ไปอี้หลิงคราวนี้สิ่งที่รออยู่เบื้องหน้านั้นยากจะทำนายและดูจะร้ายมากกว่าดีแต่เว่ยอูเชียนกลับไม่ได้ตื่นเต้นเป็นกังวลสักนิดเขาขี่หลังเจ้าลาโดยเบื้องหน้ามีหลานหวังจีจูงสายบังเหียนนำทางจิตใจเต็มไปด้วยความอิ่มเอมอิสระเสรีดุจเหาะเหินเดินอากาศได้รู้สึกว่าต่อให้เวลานี้จู่ๆมีตระกูลเซียนน้อยใหญ่โผล่มาสังหารเขาจากข้างทางนอกจากทำลายบรรยากาศให้เขาเสียอารมณ์แล้ว ครั้นบังเอิญเห็นข้างทางมีบ้านไร่หลังหนึ่งหลานหวังจีจึงรั้งเสี่ยวพิงกัวให้หยุดพวกเขาเคาะประตูแต่ไร้เสียงคนขานรับพอผลักประตูก็เปิดออกเองกลางลานบ้านมีโต๊ะไม้ทำมือตั้งอยู่หนึ่งตัว บนโต๊ะมีถั่วที่ยังปลอกเปลือกไม่เสร็จวางอยู่หนึ่งอ่างข้างกำแพงดินมีกองฟางสูงลิ่วพร้อมพร้อมคราดปักอยู่หนึ่งด้ามรวมถึงลูกเจี๊ยบจิกข้าวเปลือกพางร้องจิบจิบและวิ่งไปมาเต็มพื้นเว่ยเช่นเห็นมุมหนึ่งของลานบ้านมีแตงโมกองอยู่หลายลูกจึงเดินเข้าไปอุ้มหนึ่ง อุ้มขึ้นมาหนึ่งลูกพูดด้วยท่าทางจริงจังเจ้าของไม่อยู่หันกวงจริงพวกเราทำตามตามสะดวกเถอะ หลานมือจีกำลังหยิบเงินออกมาวางบนโต๊ะเสียงฝีเท้าดังมาจากนอกพนังคนหนึ่งนำคนหนึ่งตามคงเป็นเจ้าของบ้านกลับมาแล้วเว้ยเช่นรู้ว่าเพราะเหตุใดแต่ทันทีได้ยินเสียงฝีเท้าก็รีบทบตัวผลักหลานวังจีเข้าไปแอบหลังกองฟางโชคดีหลานหวังจีเป็นคนสุขุมเยือกเย็นจู่ๆถูกเขาโถมใส่กระทันหันเช่นนี้จึงไม่ได้ส่งเสียงแต่เห็นได้ชัดว่าอีกฝั่งไม่เข้าใจว่าเหตุใดต้องแอบเว่ยเช่นจึงเพิ่งได้นึกจริงด้วยทำไมพวกเราต้องแอบด้วยล่ะในเมื่อชาวบ้านในหมู่บ้านชนบทพวกนี้ไม่รู้จักพวกเราหรอก บอกไปตามตรงว่าจะซื้อขอซื้ออาหารก็ได้นี่นะคงเพราะทำเรื่องชั่วมากเกินไปเลยชินเสียแล้วว่าการโถมใส่ครั้งนี้เขาชนหลานหวังจีจนล้มลงไปกองฟางนุ่มท่วงท่ากึ่งบังคับเช่นนี้ทำให้เว่ยเช่นรู้สึกตื่นเต้นอย่างน่าประหลาดจึงค้างอยู่ท่านั้นไม่ยอมลุกเขาแซงทำเคยไม่ยกนิ้วชี้บอกใบ้หลานหวังจีว่าอย่าได้ส่งเสียงจากนั้นแซงทำรากับสถานการณ์บังคับทาบตัวบนตัวทาบทับบนตัวอีกฝ่ายทำตาเฉยในใจเต็มด้วยความสุขล้นปรีอย่างที่มิอาจบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ เสียงเลื่อนมานั่งไม้ดังจากลานบ้านเหมือนเจ้าของบ้านไร่สองคนจะนั่งลงที่โต๊ะไม้เล็กตัวนั้นเสียงตรีนางหนึ่งดังขึ้นพี่รองให้ข้าอุ้มเถิดครั้นได้ยินคำพี่พี่รองหลานวังจีก็นิ่งอึ้งไป ในจังหวะนี้เองเสียงบุรุษผู้หนึ่งก็ดังขึ้นจะปอกเปลือกถั่วไปนั้นแหละดีแล้วตามด้วยเสียงงึมงำของเด็กน้อยที่กำลังหลับปุ๋ยดูท่าฝ่ายนั้นจะเป็นสามีภรรยาอายุน้อยคู่หนึ่งกำลังภรรยากำลังเตรียมอาหารค่ำส่วนสามีอุ้มลูกน้อยที่กำลังหลับไหลเว่ยเช่นยิ้มหวานพร้อมขยิบตาซ้ายให้หลานหวังจีแล้วกระซิบบังเอิญชะมัดเจ้าของบ้านไร่หลังนี้คนหนึ่งก็เป็นพี่รองหางเสียงยกสูงด้วยเจตนากระเซ้าชัดเจนหลานหวังจีจึงตวัดสายตาค้อนควักมาทางเขาก่อนจะผินหน้าไปอีกทางเว่ยเชี่ยนใจอ่อนยวบโน้มหน้าลงข้างหูอีกฝ่ายรอแล้วเรียกเสียงเบาหวิวว่าพี่รองหลานหลานหวังจีลมหายใจสะดุดสายตามองมาแฝงไว้ด้วยคำเตือนในลานบ้านภรรยาพูดกลัวหัวเราะท่านอุ้มไม่เป็นเดี๋ยวก็ทำลูกตื่นจนข้าต้องมากล่อมลูกอีกหรอกสามีแย้งวันนี้เขาเล่นเต็มที่จนเหนื่อยจะแย่ไม่ตื่นง่ายๆหรอกนาภรรยาปลอกเปลือกถั่วพลางกล่าวพี่รองท่านต้องต้องกวดขันอาเป่าให้ดีๆนะครับเพิ่งอายุแค่สี่ขวบก็เป็นอย่างนี้แล้วโตขึ้นคงจะยิ่งเอาเรื่องทำลูกคนอื่นร้องไห้มาหลายหนจนบอกว่าไม่อยากเล่นกับอาเป่าแล้วสามีกล่าว สุดท้ายก็เห็นคืนดีกันทุกครั้งปากบอกว่าไม่อยากเล่นแต่ในใจอยากเล่นกับอาเป่าชัดชาติเว่ยเช่นหัวเราะเพริดแล้วกระเซ้าพี่รองหลานเจ้าคิดเห็นเช่นไรต่อคำพูดนี้เห็นด้วยหรือไม่หลานวังจีพูดว่าเลิกพูดเล่นได้แล้วรับเสียงเช่นนี้พวกเขาคนทุกหมายย่อมไม่ได้ยินขณะคู่สามีภรรยาคุยกันเจ้ยเจ้ากันอยู่อีกด้านตอนนี้เว่ยเช่นยื่นหน้ามาจ่อหูหลานหวังจีกระซิบเรียกว่า พี่รองหลานเสียงอ่อนหวานเสียงอ่อนเสียงหวานเจ็ดแปดหนไม่เลิกราจนในที่สุดหลานหวังจีก็คล้ายหมดความอดทนพลิกตัวควับ การเคลื่อนไหวของเขาทั้งรวดเร็วและมั่นคงกองฟางนิ่งสนิทแต่เว่ยเช่นกับถูกเขาทับไว้ใต้ร่างหลานวังจีกระซิบขืนเรียกอีกข้าใช้คาถาปิดวาจาเว่ยอูเชียนยื่นมือไปหาใบหน้าเขาหลานวังจีคว้าข้อมือไว้ทันทีเว่ยอูเชียนพูดพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังหานกวางจินบนสายคาดหน้าผากมีฟางข้าวติดอยู่ครั้นได้ยินเช่นนั้นหลานหวังจีจึงคลายมือเว่ยอูเชียนช่วยหยิบเศษฟางชิ้นเล็กออกแล้วยื่นให้เขาดูพร้อมพูดอย่างภูมิอกภูมิใจดูสิข้าไม่ได้หลอกเจ้านะภูมิใจได้ไม่นานก็ไดีเสียงภรรยาวัยสาวพูดขึ้นอีกแต่ถึงจะเป็นเช่นนี้ก็ปล่อยให้อาเป่าเที่ยวไปรังแกคนอื่นไม่ได้สามีนางพูดอย่างไม่ได้อาทรร้อนใจจะปล่อยเขาไปเถอะเด็กผู้ชายนี่นะชอบใครก็มักรังแกคนนั้นหวังอยากอื่นมองตัวเองครั้งได้ฟังคำรอยยิ้มของเว่ยอูเชียนพลันแข็งค้าง จบตอนครับขอบคุณครับ ผู้ชายนี่นะชอบใครก็มักรังแกคนนั้นหวังอยากคนอื่นมองตัวเอง ขอบคุณครับ